คู่ปรับพักใจ EP ที่ 11-15 พระเอกตั้งใจเอารถมาให้นางเอกใช้ เพราะเขารู้ว่ารถของเธอเสีย นางเอกจึงถูกเพื่อนสนิทล้อ แต่เธอก็ยังพยายามแก้ตัวว่าเธอกับพระเอกแค่แต่งงานกันแบบหลอกๆเท่านั้น เวลาต่อมานางเอกกับเพื่อนถูกเจ้านายใช้ให้ไปทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งก็คือการขโมยเอาแผนการออกแบบของบริษัทพระเอกมานั่นเอง เพื่อนนางเอกจึงเข้าไปตีสนิทกับผู้ช่วยของพระเอก ขณะเดียวกันนางเอกก็ถูกพระเอกนัดเจอแบบด่วนจี เมื่อเธอไปถึงยังสถานที่นัดหมาย ก็พบว่าแม่ของพระเอกก็อยู่ที่นี่ด้วย แม่ดุพระเอกที่ไม่รู้จักซื้อข้าวของให้นางเอก นางเอกจึงบอกแม่ว่าไม่เป็นไร ระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังทานข้าวกันอยู่นั้น เจ้านายของนางเอกบังเอิญมาเห็นเข้า เธอดักรอนางเอกอยู่ที่หน้าประตู เมื่อนางเอกเดินมา เธอพูดกับนางเอกว่า ไม่อยากรู้ว่านางเอกมีความสัมพันธ์กับพระเอก นางเอกตอบว่า ถึงแม้เธอจะเป็นภรรยาของพระเอก แต่เธอก็ยังมีจรรยาบรรณในการทำงาน บริษัทของพระเอกกับบริษัทที่นางเอกทำงานนั้น เป็นคู่แข่งทางการค้ากัน เจ้านายนางเอกไม่เชื่อและบอกว่านางเอกเป็นหนอนบ่อนไส้ แต่ถ้าอยากให้เธอเชื่อ นางเอกก็ต้องไปขโมยแผนออกแบบของบริษัทพระเอกมาให้เธอ นางเอกกลับมาที่บ้านด้วยอารมณ์เครียด เธอไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี พระเอกดูออกเขาจึงถามเธอว่าเป็นอะไร นางเอกตอบว่าไม่มีอะไร ด้านเพื่อนนางเอกกับคนสนิทของพระเอกนั้น ทั้งสองคนมาดื่มด้วยกัน ทั้งสองดูเข้าขากันเป็นอย่างมาก พอเมาก็ลากกันกลับมาที่ห้องอุ่นเตียง เพื่อนนางเอกจำภารกิจของตัวเองได้ดี เธอแอบดูโทรศัพท์ของคนสนิทพระเอกในตอนที่เขาหลับ เช้าวันต่อมาเพื่อนนางเอกกับนางเอกจึงมาแจ้งเจ้านายว่า แผนการออกแบบทั้งหมดอยู่ในการควบคุมของพระเอก หากอยากได้คงมีแต่นางเอกที่ไปเอามาได้ เจ้านายจึงพุ่งเป้ามาที่นางเอก นางเอกพยายามปฏิเสธ แต่เจ้านายกลับบอกว่า หวังว่านางเอกจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง นางเอกกลับมาทบทวนกับตัวเองว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพระเอกคืออะไรกันแน่ เขาเคยทำขนมให้เธอ เคยจูบเธอ ดูแลเธอเป็นอย่างดี คืนนี้นางเอกเลยชวนเพื่อนดื่ม นางเอกระบายอารมณ์ ทำไมชีวิตของเธอถึงเป็นแบบนี้ ถ้าโลกนี้แตกไปได้ก็คงจะดี เธอจะได้ไม่ต้องทำเรื่องที่ตัวเองไม่อยากทำ นางเอกถามเพื่อนว่า ถ้าเป็นเพื่อนจะทำยังไง เพื่อนเลยตอบว่า ผู้ชายพึ่งพาไม่ได้ นางเอกเมากลับบ้าน พระเอกอุ้มเธอกลับมาที่ห้องนอน นางเอกถามเขาว่าระหว่างเธอกับบริษัทเขาจะเลือกอะไร พระเอกไม่มีคำตอบให้ นางเอกจึงชวนพระเอกไปที่บ้านของเธอ เขาจะได้เจอแม่ของเธอสักที พระเอกมีท่าทีอึกอัก เขาบ่ายเบี่ยงบอกนางเอกว่า อาทิตย์นี้เขามีธุระไปไม่ได้ ไว้คราวหน้าก็แล้วกัน